สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้แอดมี <coughs> เลขเลขหวยซองมา ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อาจจะให้ให้ดูเลขน้อยหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่า YouTube เขาจะปิดกั้นนะ เมื่อวานทั้งวันแอดลงคลิปได้แค่คลิปเดียวเอง วันที่ สิบหกเดือนห้า หกเจ็ด YouTube เขาไม่ไม่ค่อยชอบให้ลงหวยเท่าไหร่ แล้วมาลงได้ตอนค่ำๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นหวยซองเด้อจ้ะ หวยซองเจ็ดเซียนนะคะ เจ็ดเซียน หวยซองเจ็ดเซียน ให้แปดกับเก้ามา หวยซองซองละสามพันนนเขาขาย ให้แปดกับเก้ามานะ แปด เก้า ให้แปดมาก็มีหนึ่งแปด สองแปด เก้า ชอบชอบแปดหรือชอบเก้าก็จัดไปค่ะ เจ็ดเซียนบนล่าง เจ็ดเซียนบนล่าง เจ็ดเซียนบนล่างต่อไปค่ะ อาจจะลงไวนิดหนึ่งนะคะ หกเดือนห้า หกเจ็ด เป็นของลูกเทวดาค่ะ หวยซองนะคะอ่าคลิปนี้เป็นหวยซองทั้งหมดนะคะ บนล่าง ลูกเทวดา ให้มาตัวเดียวค่ะ งวดนี้ที่ผ่านตาแอดมานะ เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า ให้เยอะมาก ต้นตำรับของแท้ ซองละหนึ่งหมื่นบาท นี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ชอบเจ้าไหนตามเจ้านั้นนะคะ อีกสำนักหนึ่งนะคะ ก็หวยซองเหมือนกันนะคะ วันที่สิบหก เดือนห้า หกเจ็ด บนล่าง ชอบลืมเขียน บนล่าง เพชรนพเก้า เพชรนพเก้า ให้แปดมา มีแปดกับสองนะคะ ตัวเด่น ตัวเด่นให้แปดมา ให้สองมา มีแปดก็แปดสี่ แปดห้า ให้สองมาก็ สอง แปด ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเลยนะคะ เพชรนพเก้าบนล่าง ให้แปดมาแปดสี่แปดห้า แล้วก็ให้สองมาก็สองแปดสองเก้า แล้วก็ ทองคำนำโชค เอา ทองคำนำโชค บนล่าง ส่วนใหญ่หวยซองเนี่ยเขาจะให้เป็นเป็นบนล่างนะคะ เพราะว่าเลขมันไม่เยอะ ทองคำนำโชค ให้เจ็ดมา เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ให้เก้ามา เก้าอีกแล้ว ให้เก้ามา หนึ่งเก้า สองเก้า สองเจ้านี้ชนกันที่สองเก้านะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นแค่แนวทางนะคะทุกคนไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้ะ ทั้งหมดก็ สี่ซองสี่อาจารย์นะคะ ทองคำนำโชค เป็นหวยซองทั้งหมดนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ที่ให้กำลังใจนะคะทุกคน เมื่อวานแอดลงคลิปไม่ได้ YouTube ปิดกั้น ให้ตัวเลขเยอะเกินไปนะ แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีหมานๆเฮงๆ ปังๆ กันค่ะ